ใครที่อยู่ Brisbane Sunshine Coast หรือว่าที่ไหนก็ตามห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะว่าใหม่จะพาไปลองกาแฟในโดนัทอีกแล้วนะคะ ทุกคนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 คือติดใจจนต้องไปหา Original ที่ที่เขาทำเป็นที่แรก แล้วด้วยความบังเอิญนะคะ ใหม่มานอกเมืองมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วก็เลยแวะนิดนึงเนาะคือเข้ามาคือรู้เลยนะคะ ว่าร้านนี้เปิดมานานมาก แล้วคือแฟนใหม่เคยมาที่นี่แล้วนะทุกคนบอกว่าปกติคนจะต่อแถวยาวมากนะ วันนี้เราโชคดีนะคะ ฝนตกหนักมากพายุเข้านะคะ ก็เลยได้กินแบบเร็วมากได้มาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาตินี้มีเวลาเยอะก็จะมาอธิบายยาวหน่อยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าใหม่เป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟที่เข้มเกินไปนะคะ วันนี้คือแบบเข้มมากที่ชอบดื่มกาแฟเข้มๆก็น่าจะชอบกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ใหม่ชอบเลยก็คือโดนัทนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเคลือบช็อกโกแลตเนาะใครที่ชอบทานของหวานหรืออะไรหวานๆนะ ไปลองกันได้นะ น่าจะชอบกันนะเพราะว่าเขาให้ช็อกโกแลตมาเยอะมาก ลืมให้พิกัดไปนะคะ ที่เราไปก็คือนี่เลยค่ะ ขึ้นให้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปลองก็ไปลองกันได้นะทุกคน ทุกคนดูนะคะ สภาพอากาศคือหาทำมากเราสองคนอะฝนตกแล้วก็ยังจะไปนู่นไปนี่อีกนะคะ คือสุดจริง